สวัสดีครับ สวัสดีทุกสำนักครับ
สำนักอะไรคะ
สกายนิวส์ครับ
ตามบอกจริง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เฟรมได้ไหมครับ ขยับซ้ายนะครับทุกคน
ได้ปะ
ได้
พร้อมไหมคะ
พอไหม
พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมค่ะสวัสดีค่ะน้องๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ติดไหมเนี่ย
สวัสดีครับ
ตื่นเต้นไหม EP สุดท้ายกำลังจะได้ on air แล้ว
ตื่นเต้นมากเนาะ อันนี้ EP สุดท้ายแล้ว EP 16 ก็ on air ไปประมาณ 2 เดือนนะครับ ก็ใจหายเหมือนกัน เพราะว่าจริงๆ เราอยู่กับโปรเจกต์นี้มาร่วมๆปีหนึ่งอะถ้ารวม pre production production post production แล้วก็มาถึง on air ผมว่าปีกว่าๆได้กว่าเสียงหลงเลย ครับผม ครับก็ตื่นเต้นครับ แล้วก็วันนี้มี Final EP Fan Meeting ด้วยเนาะ ครับ
จริงๆก็ต้องขอบคุณแบบแฟนๆทุกคนครับที่ให้การสนับสนุนพวกเราที่ดี แล้วก็ทำให้เกิดแบบงาน Final EP เอ๊ะถูกแล้วครับ Final EP Fan Meet ขึ้นมาด้วยนะครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับ รู้สึกขอบคุณที่ทำให้พวกเราแบบได้มาร่วมดูแบบตอนจบกับทุกคนครับพวกผม happy มากครับ
อ่ะน้องจูนค่ะลูกตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากค่ะ ได้ข่าวว่าแบบว่าคือตอนนั้นน่ะหนูนอนอยู่แล้วหนูเพิ่งตื่นขึ้นมา แล้วก็พบว่าบัตรหมดแล้วหนูก็ตกใจมากก็แบบคนแบบมากันเต็มฮอลล์แล้วแบบหมดแบบไวมาก มีคนที่ไม่ได้บัตรด้วยนะคะ แบบเยอะเลย ก็แบบขอบคุณทุกคนจริง ๆ ที่ให้ความสนับสนุนมาตั้งแต่แบบ EP แรกตั้งแต่ตอนถ่ายทำเลยด้วยซ้ำจนถึงแบบว่า ตอนนี้ EP สุดท้ายแล้วก็ใจหายที่ทุกวันจันทร์อังคารจะไม่ได้แบบมานั่งดูละครกับทุกคนแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะวันนี้ค่ะลูก
ค่ะก็ตื่นเต้นมากวันนี้แล้วก็ดีใจที่ทุกคนสนับสนุนซีรีส์ของเราเยอะมากขนาดนี้
ครับ ครับ
ก็ใจหายเหมือนกัน เพราะว่าเราก็ดูอยู่ด้วยกันมาตั้ง16ตอนแล้วนี่ EP สุดท้ายนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนพวกเรามากๆ
อ่ะน้องเอิญลูก
ค่ะหนูก็ตื่นเต้นเหมือนกันแต่ตอนนี้คือแบบมีหลายความรู้สึกมากตื่นเต้นดีใจแล้วก็รู้สึกใจหายที่แบบเราเดินทางกันโอ้โหโอ้โหเลย
จะแอบทำไมเนี่ย
เปล่า
ค่ะก็
ให้ทุกคนได้เข้ามาใกล้ๆใหม่
อ๋อไม่เอาเลย
<laughs>
ไม่ก็รู้สึกว่าใจหายกัน เพราะว่าเราแบบเดินทางกันมาถึง EP สุดท้ายแล้วอะแล้วก็อย่างที่พี่จูนพูดว่าปกติเราจะต้องมาแบบดูอยู่ใน X กันทั้งดูซีรีส์ทั้งใน uncut ในวิวแล้วก็ยังดูใน X กันอะก็รู้สึกว่าเฮ้ยมัน EP สุดท้าย
แล้วเราอยู่กับโปรเจกต์เนี้ย
มานานมากๆก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยอยากให้มีอีกจัง
ใช่
พี่เคนค่ะพี่เคน
ครับก็ ตื่นนะ
ไม่กลับมาฝั่งนี้
อ๋อ
เฟรม
ตื่นเต้นเหมือนกันครับ เพราะว่า EP วันนี้นี่คือโหอยากบอกว่าถ่ายนานมาก เพราะว่าแบบเป็นซีนที่แบบเข้มข้นมากๆคือตื่นเต้นที่จะได้ดูซีนนี้มากๆ ก็เลยรู้สึกว่าอยากรีบเห็นแล้ว แล้วก็รู้สึกผูกพันกับทุกคนมากครับ
จริงไหมครับ
เอ้ยจริงดิ
ผูกพันกับ
หมาล่าเราเนี่ย ตั้งแต่ดูมาเนี่ยเพิ่งสองรอบเองวะ
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวเหรอ
ครั้งเดียว
เดี๋ยวจบวันนี้ไปกินกันต่อ แต่วันอื่น
ให้น้องเจเจต่อครับ
เอเจ
อ๋อ
เอเจเจเจ
เจเจครับ เรียกรวมเลยเรียกแฝดสองคน ก็รู้สึกตื่นเต้นครับรู้สึกแต่รู้สึกตกใจมากกว่า เพราะว่ามันเป็น Final EP แล้ว ผมอยากให้มันมีต่อไม่อยากให้มันจบใช่
อย่าบอกนะ
อย่าบอกนะ
ยังไงก็อาทิตย์หน้าฝากปั่น EP 17ด้วยครับ
ครับผมฝากด้วยฮะเดี๋ยวพี่นานิถ่ายเองครับผม
ครับให้น้องเจเจ
เอาหมดแล้วเหรอ
หมด
เอาหมดละ
ก็รู้สึกดีใจครับ รู้สึกดีใจที่ผมเห็นกระแสตอบรับมันดีมากๆ ตั้งแต่ EP แรกจนถึง EP สุดท้ายครับ แล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขจริงๆครับได้ทำงานร่วมกับทุกคนนะครับ เพราะว่ามันเหมือนแบบเราทำงานด้วยกันมันก็เหมือนแบบผูกพันกันเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็รู้สึกว่าดีใจที่กระแสมันดีอะไรเงี้ยคนชอบอะไรเงี้ยเห็นว่าเราทุ่มเทกันไปอะไรเงี้ยทุกคนก็บอกว่าได้กระแสตอบรับมันก็รู้สึกดีใจจริงๆครับที่มาถึงจุดนี้ครับผม
พี่พร้อมคาดหวังละ
ครับก็รู้สึกเหมือนพี่ๆทุกคนที่ผ่านมา
มาตรงกลางเลย
ไม่ก็รู้สึกเหมือนพี่ๆทุกคนที่ผ่านมาเลยคือ ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากที่ทุกคนให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี แล้วก็ที่ทุกคนอินกับซีรีส์เรื่องนี้เพราะว่าเราก็ทุ่มเทกับงานมาก แล้วก็ขอบคุณจริง ๆ ครับที่มาดู EP จบด้วยกันนะครับ
นี่
ไอเราพอมันเป็นมิตรภาพของเพื่อนอยากรู้ว่าแต่ละคนได้มิตรภาพอะไรกลับไปจากซีรีส์เรื่องนี้บ้างหรือตัวละครให้อะไรกับเราบ้างอ่ะเคสบตาที่อยากเคเริ่ม
ไปครับลูกพี่
ขออีกทีครับ
คือมันเกี่ยวกับมิตรภาพของความถูกไหมเราได้อะไรจากคำว่ามิตรภาพจากเพื่อนบ้างหรือว่าจากตัวละครนั้นด้วย
จริง ๆ ผมรู้สึกว่าหลังจากคือตั้งแต่ถ่ายทำแล้วก่อนถ่ายทำอ่ะรู้สึกว่าสนิท เอาจริงๆผมรู้สึกว่าสนิทกับนักแสดงทุกคนมากมากเป็นพิเศษอ่ะคือก็เล่นมาหลายเรื่องแล้ว แต่รู้สึกว่าอบอุ่นแล้วก็รู้สึกว่าอายุเราไล่เลี่ยกันด้วยปะ
ไม่
ไม่ไล่เลี่ยหรอเคก็เนี่ยอายุพอๆกับน้องๆใช่ไหมใช่ไหมพร้อมคือรู้สึกผูกพันกันทั้งตัวละครแล้วก็เพื่อนๆทุกคน แล้วก็ happy มากที่แบบได้ร่วมงานกันอย่างมีเรื่องอื่นเนี่ยเคก็ไปบอกว่าเฮ้ยอยากร่วมงานกับเพื่อนๆทุกคนอีกอะไรเงี้ย
เป็นวะ
เออ
แสดงว่าแอบมีไปอ้อนผู้ใหญ่มาแล้วเหรอคะ
มีแล้วใช่ไหมหน้านี้มีไปคุยมาแล้ว
ไปขอมาเรียบร้อย แต่ว่าอยู่ที่ว่าผู้ใหญ่รับไม่รับอีก
ใช่อีกเรื่องหนึ่ง แล้วเคก็บอกว่าทุกเรื่องที่ไปอ่ะขอสองคนนี้ด้วย
ก็คือตามไปเป็น
ตามไปเป็นด้วย
คู่หูด้วย
อ่ะต่อเลย
อ้าวต่อไม่เตรียมกันก่อน
ไม่เตรียมแล้ว
ก็คือผมรู้สึกว่าไอ้เรื่องนี้มันได้มิตรภาพจริง ๆ ครับ มันไม่ได้มันคืออย่ามองในมุมมองของแค่ตัวละครนะในเบื้องหลังอะไรเงี้ยผมได้ทำงานกับพี่สกายเป็นครั้งแรก แล้วก็รู้สึกว่าตอนแรกก็มีความกดดันแล้วก็เก่งๆครับ แต่ไปไปมาๆแล้วอ้าวเขาก็บ้าเหมือนกันเลย
อ้าว
ใช่ใช่ รู้สึกไม่เก่งอะไรเงี้ยตอนแรกรู้สึกเก่งเพราะว่าเฮ้ยเราเห็นพี่เขามานานแล้วอะไรอย่างงี้รู้สึกว่าพี่เขา หูสุดยอดสุดยอดแน่ๆเลย
อยู่มาเป็น10 ปีแล้วอ่ะ
ใช่โอ้โห10 ปีแล้วเหรอ ใช่
ประถมมาผมดูละครพี่เขา
ใช่ ดีใจมากๆครับที่ได้แสดงกับพี่เขา อันนี้เปลี่ยนกัน
รุ่นใหญ่นะ
รุ่นใหญ่ครับ
รุ่นใหญ่นะ
รุ่นใหญ่
เอเจเอเจเอเจ
ครับเอเจ
ผมรู้สึกว่า ผมได้อะไรจากละครเรื่องนี้คือว่าผมเห็นมุมมองในการที่ผมมันทำให้ผมได้รู้สึกถึงวัยที่ผมได้เรียนอยู่อะครับมันรู้สึกว่าเห็นมิตรภาพของเพื่อนๆว่าจริง ๆ แล้ววัยเนี้ยมันก็ รู้สึกว่ามันเป็นวัยที่สนุกที่สุดแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นวัยที่มันไม่มีข้อแม้อะไรเลยในการที่เราจะอยู่กับเพื่อนหรือว่าเราจะสนิทกับเพื่อนนะครับมันเป็นแค่ตัวเราเองแบบจริงๆนะครับที่ว่าเราได้เพื่อนจริง ๆ เรารู้สึกว่าเหมือนเราได้ครอบครัวมาอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าอินไปกับมันแล้วก็สนุกไปกับมัน แล้วก็นอกจอนี่ก็รู้สึกว่าได้ผูกพันกับพี่ๆแล้วก็ได้ทำงานพี่ก็รู้สึกว่ามีความสุขจริงๆครับแล้วก็ได้สนิทกัน จริง ๆอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามีความสุขครับทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเลยครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้ เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ครับ
พอไม่ต้องพูดแล้วหมดแล้ว
สามคนนี้เก็บเรียบเลยฮะ
พร้อมคิดไว้แล้วมา อย่าให้ผิดหวัง
ไม่ของผมผมก็แค่รู้สึกว่าผมเป็นคนที่ sensitive กับเพื่อนอยู่แล้วแบบรักเพื่อนอยู่แล้ว ก็พอได้เล่นเรื่องนี้ก็รู้สึกว่าเออมิตรภาพของว่าเพื่อนมันสำคัญกับ คนเราจริง ๆ ว่า ถ้าเรามีเพื่อนดีเราก็จะไปในทางที่ดี ถ้าเกิดเราเจอเพื่อนไม่ดีเราก็จะไม่ดีตามเพื่อนไปก็รู้สึกว่าเพื่อนสำคัญมากในการใช้ชีวิตสำหรับผมฮะก็ทำให้เรารู้ว่าเอ้ยชีวิตจริง
เหมือนพวกเราโดนด่าเป็นเพื่อนไม่ดี
อย่างได้รู้จักพี่สกายเป็นไงบ้าง
รู้จัก
เราสนิท
ก็บอกว่าเห็นเมื่อกี้
ทุกคน
ว่าดูตั้งแต่10 ปีแล้วเนาะ
เป็นเพื่อนที่ดีไหม
ไม่แต่พร้อมอ่ะในซีรีส์เรื่องเนี้ยพร้อมเอาจริงๆสนิทกับสกายที่สุดแล้ว
ในกองจะเล่นกับพี่สกายเยอะสุดก็รู้สึกว่า เขาเรียกว่าไม่เหมือนในจอที่เราคิดเอาไว้ด้วย ตอนเด็กๆเราคิดว่าพี่เขาจะเป็นคนแบบนี้
เด็กๆตอนเด็ก
ก็เมื่อประมาณผมมต้นดีกว่าไม่ถึงกับประถมนะมต้นก็ได้ดูละครพี่เขาก็รู้สึกว่า
ๆมต้นก็โอเค ผมเข้าวงการมปลาย3-4 ปีเอง
นี่จะจบปี 4แล้วผม เราเล่นก็รู้สึกว่าพี่เขาเป็นพี่ที่น่ารักคล้ายๆพี่ที่ผมสนิทหลายคนก็ทำให้เราไปกองแล้วรู้สึกสบายใจก็อยากไปกองบ่อยๆเราไปเจอพี่ๆที่น่ารักทุกคน
นี่ อันนี้เราก็อยู่เป็นนะ
อะไรนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพี่ฝนน่ารัก
นี่ มาละ
อยู่เป็นเริ่ม
ได้เล่นแล้วนะ
อยู่เป็นเลเวล2เราอะ
อ่ะฝั่งน้องจูนบ้างค่ะน้องจูน
ค่ะก็สำหรับหนูหนูรู้สึกว่าซีรีส์มันเป็นซีรีส์มิตรภาพอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับว่ามิตรภาพเกี่ยวกับเพื่อนอย่างเดียว มันยังมีมิตรภาพครอบครัว มิตรภาพคุณครูนักเรียนอะไรอย่างงี้เกี่ยวเข้ามาด้วยอย่างตอนที่แบบว่า อย่างของชินกับแม่อย่างเงี้ยแม่เขาก็มีความเป็นห่วงอะไรเงี้ยเราก็แบบเหมือนรับรู้ได้ถึง มิตรภาพ หลาย ๆ มิตรภาพ อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีทางมิตรภาพที่ดีและมิตรภาพไม่ดีก็ให้เป็นบทเรียนแก่ทุกคนให้ได้รับรู้แล้วก็ตัวเราเองต่อไปค่ะ
วันนี้ค่ะลูก
ค่ะหนูก็ รู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมันก็ให้มากกว่ามิตรภาพของเพื่อนเหมือนกันใช่แล้วมันมีทั้งเรื่องของครอบครัวมีทั้งเรื่องของคุณครูอะไรที่เราได้แง่คิดต่างๆ ด้วยเกี่ยวกับปัญหาครอบครัว ปัญหาที่เพื่อนทะเลาะกันอะไรประมาณนี้ค่ะ ใช่ก็ รู้สึกว่ามันทำให้เราได้เห็นมุมมองทั้งของเด็กที่มีปัญหาในแต่ละจุดที่แตกต่างกัน แล้วก็แก้ไขปัญหาทั้งจากผิดแล้วก็มาแก้ไขให้มันถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ค่ะหนูก็รู้สึกว่าเหมือนตัวเองได้ย้อนไปในแบบตอนประถมอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า ไม่ได้ให้แง่คิดแค่เรื่องมิตรภาพ แต่มีเรื่องครอบครัวใช่ไหมแล้วก็ยังมีเหมือนสะท้อนให้เห็นถึงด้านสังคมต่างๆ ก็ถ้าเกิดว่าด้านไหนดีก็คือเอาไปใช้ต่อ ถ้าเกิดว่าเขาให้เห็นถึงแง่คิดที่ไม่ดีก็แค่เหมือนเรียนรู้แล้วก็ไม่ต้องไปมีประสบการณ์จริง ๆ ก็ได้รู้แล้วก็เรื่องนี้ก็มีความมิตรภาพที่มีความจริงใจรักเพื่อนสุดๆ ก็คือมีความสุดโต่งค่ะ
ฝั่งนู้นดูมีสาระนะจริงฝั่งเราดูแบบ
เออเรียนอะไรประถมนี่ตกกันแล้ว
เออเดี๋ยวไม่เป็นไรเรามีสกาย
เอา
มาสกาย
อ้าวบอนนี่พูดเหรอ
โอ้โห
เอาผมก่อนใช่ไหมหรือนานี่จะก่อน
ได้หมดครับได้หมด
หรือจะพูดพร้อมกันก็ได้
เออ
พูดพร้อมกัน
ผมก่อนก็ได้ครับก็ มิตรภาพที่ได้นะครับ ก็ถ้าเอาส่วนตัวในฐานะนักแสดงก็ได้เจอกับพี่ๆน้องๆหลาย ๆ คนเลยในค่าย ซึ่งถ้าปกติแบบเข้าตึกอย่างเงี้ยก็คงไม่ได้มีโอกาสจะพูดคุย เรื่องส่วนตัว แต่พอไปออกกองมันก็แบบได้มีโอกาสกินข้าว แล้วก็ถามเรื่องราวส่วนตัวกันบ้าง แล้วแต่ละคนก็แบบมี activity ที่หลากหลายมาก วันนี้ก็แบบ ไลฟ์เก่งมาก อันนี้ก็แบบว่า เต้น TikTok อันนี้ก็ชวนเมาส์นี่ก็คุยเรื่องรถ นี่ก็บ้ารถเหมือนกัน ครับ
ใช่แล้วนานี้อ่ะนานี้อ่ะ
นานี้เหรอ
มิตรภาพระหว่างนานี้ยังไงนะ
ครับ ก็ดีครับเป็น เป็นเพื่อนที่ดีครับ เหมือนเซนกับชินครับ หาให้เจอนะครับ เพื่อนแบบเซนกับชิน
พี่เจอหรือยัง
แต่อย่าหาแบบเคนนะครับเฮ้ย
แบบเคนก็มิตรภาพที่ดี
ในตอนหลังเขาแบบว่าดีแล้ว
วันนั้นพวกคุณบอกรักกันอยู่
ฮะ อ๋อบอกรักอ๋อใช่ใช่
อ่ะเราที่พวกคุณจุ๊บอะไรตอน EP 15 นี่คืออะไรเนี่ย
มาครับก็มิตรภาพ
เกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมา
ผมว่าจริงๆเพื่อนๆทุกคนพูดไปหมดแล้วผมว่าเอาจริงๆถ้าได้จากเรื่องนี้อย่างหนึ่งผมว่ามิตรภาพที่ได้มาเจอแฟนๆแล้วกันที่รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ moment พิเศษมากที่สุดแล้วเพราะว่าเราคือไม่รู้จักแบบไม่รู้จักทุกคนเลยไม่รู้จักแฟนๆทุกคนแม้แต่แฟนๆก็แบบอาจจะแค่เห็นพวกเราแค่ผ่านหน้าผ่านตาอะไรเงี้ยแต่ว่ามิตรภาพที่ได้คือเขาเลือกที่จะแบบ support พวกเราติดตามพวกเราอย่างเงี้ยครับเลือกที่จะเหมือนวันเนี้ยแบบมาดูพวกเราแบบ ดูตอนสุดท้ายด้วยกันอะไรเงี้ยครับเริ่มตั้งแต่ EP 1ด้วยกันวันแรกอะไรเงี้ยแล้วก็จนวันนี้แล้วก็แบบเลือกที่จะแบบเดินทาง support พวกเราต่อไป ผมรู้สึกว่าเป็นมิตรภาพที่แบบดีมากครับ
มันก็ต้องขอบคุณเนาะ
ใช่ครับ
ขอบคุณมิตรภาพที่เคยมีมาอยู่แล้ว กับมิตรภาพที่เราเพิ่งรู้จักกันจากเรื่องนี้ครับ ก็ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
อยากรู้ spoil หน่อยได้ไหมคะวันนี้ วันนี้ใน part ของแก๊งเพื่อนนี้จะเป็นยังไง แก๊งฝั่งผู้หญิงจะเป็นไงแล้วแก๊งของเรา
อีกแป๊บเดียวก็ได้ดูนะ spoil เหรอ
บอนนี่อ่ะเดือดเลยใช่บอนนี่ไงใช่ปะ
EP สุดท้ายก็
วันนี้ก็เป็น
พูดคำเดียวก็รู้เลยนะ
ขึ้นเป็นหัวหน้าแทนแก๊งพี่เจ๋ง
โอ้ย
ตอนนี้ขึ้นเป็นหัวหน้าแทนแก๊งพี่เจ๋ง ส่วนเคนก็ผ่านโปรแล้ว
เป็นครูแทน
เป็นครู
ครูเคน
แทน
ต้องตัด skinhead นะ
ไม่มีสาระแล้วเอาอ่ะ
ไปไม่ถูกไปไม่ถูก
รับไม่ทันเลย
แล้ว EP 16 จะมีอะไรเอาเป็นแบบ spoil นิดนึง
มีการเติบโตที่ดี
ก็เติบโต
เซนกับชินจะงอนกันอีกไหม
ฮะ
เซนกับชินจะงอนกันอีกไหม
EP 16อาจทะเลาะกันแล้วแตกแยกกัน
ใช่อาจจะ
อันนี้ก็ต้องมีซีซั่น2แล้วล่ะ
ชินจะกลับไปเล่นบาสไหม
อะไรนะครับ
ชินจะกลับไปเล่นบาสบอลนะโอเค
อันนี้ดูจริงไหมเนี่ย
แม่จะโอเคไหม
อยากให้ไปดูครับบอกไม่ได้บอกไม่ได้อันนี้ต้องไปดูจริงว่าแม่โอเคไม่โอเคใช่อะไรนะครับผมโอเคผมโอเคครับผมโอเค
แล้วฝั่งเนี้ยค่ะเขากลับตัวแล้วมีอะไรยังไงบ้าง
เอ้ยถ้าดูใน trailer ของ EP 16 จะเห็นว่าแบบมีฉากแอคชั่นเยอะมาก
แอคชั่นเสร็จแล้วก็แบบพอจบปุ๊บก็บวชเลยสาม
อันนั้นก็ดีไป
อันนั้นดี
ไม่แต่จริงๆไม่อยากให้พลาด EP นี้จริงๆ
ใช่
มันคือทุกอย่างที่ครบรสที่สุดแล้ว ผมว่ามันเป็นคำว่า High School Frenemy แบบได้เต็มตัวที่สุดแล้วแบบคำว่าทั้งแอคชั่นทั้งแบบมิตรภาพทุกอย่างมันอยู่ใน EP นี้แบบสุดๆ ผมไม่อยากให้ทุกคนพลาดจริงครับแบบไม่กล้า spoil เยอะ
คือไม่อยากให้กระพริบตาเลย
ใช่ไม่อยาก
กระพริบตาคือแบบพลาดพลาดเลย
พูดไม่รู้เรื่องแล้ว
ผมน่าจะตาแห้งเลย
จะมีเสียงน้ำตาไหม
ไม่แน่ไม่แน่บอกไม่ได้บอกไม่ได้
อืม
เตรียมไว้ก็ดีครับ เตรียมไว้ก็ดี
ผ้าเช็ดตัวเลยดีกว่า
อาจจะต้องโอ้
ตัวเลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนั้นมันร้อนใช่ไหม
ไม่ได้คุมได้
ว่างั้นอ๋อนึกว่าอาบน้ำ
อันนี้มันจะเข้า tie-in แบบสินค้าบ้านตัวเองไงสักอย่าง tie-in ไหมเนี่ย
อยู่เป็นละอยู่เป็นละเราอยู่เป็นนะ
อ่ะฝากหน่อยค่ะฝาก
ฝากร้าน ผ้าขาวผ้าขาวฝากไป
เฮ้ยแต่ว่าผมเห็นอีกมิตรภาพหนึ่งในแก๊งสาวๆ ก็เป็นของพีต้าอีฟใช่ไหมแล้วก็เป็นของอีกหนึ่งคนอะ <laughs> พีต้าอีฟพีต้าอีฟพีต้าอีฟแล้วก็อีกหนึ่งคน
แอรี่
แอรี่ใช่ ชื่อมันพูดยากน้องจูนพี่ขอโทษใช่ครับ
ไม่ใช่จำไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันพูดยากเฉย
ใช่
ตัวละครมันเยอะ
ยาก
ช่องทางนิดนึงติดตาม
ครับ
EP สุดท้ายทางไหนได้บ้าง
ครับ
โอเคครับครับ คืนนี้ครับผมวันนี้ EP 16 นะครับ เป็น Final EP นะครับ ก็2ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25 นะครับ ก็มาดูพร้อมกันมาบอกลาตัวละครพร้อมกันครับผม
ครับแล้วก็ดูทางวิวนะครับ เวลา4ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับ ทุกวันจันทร์อังคารครับก็เป็น
ไม่สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว
ใช่
ตั้งแต่ EP
ไม่
จริงคือใคร
ดูได้ตั้งแต่ EP 1เลย
ใครคิดถึงพวกเราก็ไปดูพวกเราได้ครับ ย้อนดูตั้งแต่ EP 1 แบบก็ยังอยู่ในวิวเสมอไป ใช่ครับ แล้วก็แบบ uncut เลยครับแบบ full stream แบบดูได้แบบครบอรรถรสครับ แล้วก็พวกเราก็มีเพลงด้วยยังไงก็ขอฝากเพลงด้วยครับก็พวกเรานะครับเป็นศิลปินดูโอหน้าใหม่ ค่าย GMMTV นะครับก็สกายนานินิสกายนิกายนะครับ ก็เป็น SN ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ พวกเพลงไม่ทิ้งกันครับครับผมฟังได้นะครับทุกวัน
บทสวดเนาะบทสวด
อีมินาสกายนานี
บทสวดแล้วนะ
อยู่ดีครับอยู่ดีครับอยู่ดีครับ
โอเคนะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ พื้นที่คับแคบเหลือเกิน
จริง รู้สึกโดนดันขึ้นมาข้างหน้าเรื่อย
เด็กๆมอง